ก็ยังเดินเข้ามาเหมือนเดิมนะ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะ ชาวรักลมนะครับผม วันนี้สายแข็งก็เข้ามาป่าเหมือนเดิมนะฮะ ป่าเล็กๆของเรานี่แหละ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ก็มาป่าแหละป่าเดิมๆนะ เดี๋ยว รอบหน้านะครับทริปหน้าอาจจะมี ไป ออกหมายอื่นๆนะครับก็ติดตามรับชมกันนะฮะ ว่าจะไปหมายไหนนะครับ อาจจะไม่ได้เข้ามาหมายนี้นะฮะ วันนี้ก็ มากับ ตัวหัวระเบิดนะครับมากับหัวระเบิดนะฮะ หัวระเบิด แต่ใส่ตลับเป็นตลับ ใส่เป็นตลับรุ่นเก่ามานะฮะใส่เป็นตลับตัว ลูกสลักมานะฮะ ตอนนี้ สายแข็งรอ ตลับอลูมิเนียมเข้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลับ ขาดนะฮะ ใครที่สั่งเข้ามาก็อาจจะได้รอนิดนึงนะฮะเพราะว่าตลับ ยังรอตลับอยู่นะฮะตลับอลูมิเนียมนะฮะ ยังรอตลับอยู่นิดนึงนะฮะประมาณวันสองวันนะฮะ ก็ ใครที่เคยใช้งานนะครับ ใครที่เคยใช้งาน หัวระเบิดนะครับหรือว่า หัวระเบิดหัวโดมลูกสลักนะฮะแล้วก็ลูกรูปแบบต่างๆนะครับของสายแข็งนะ ใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ เข้ามาได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ มากับตัวนี้แหละครับ มาล่ากับ ตัวหัวระเบิดนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวเราหาจุดซุ่มกันนะฮะ หาจุดซุ่มดีกว่านะ ว่าเราจะซุ่มตรงไหนนะครับต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะ ที่นกบินมาเกาะอยู่บ่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปซุ่มกันดีกว่านะ เดี๋ยวเสียเวลานะครับ ไปซุ่มกันดีกว่าครับไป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  จุดซุ่มก็ไม่มีอะไรเยอะนะฮะก็อยู่ตรงนี้นะครับผม จุดซุ่ม ซุ่มจากตรงนี้นะฮะ ซุ่มจากตรงนี้นะฮะ ซุ่มจากตรงนี้ไปนู่นนะครับ ไปตรงนู้นนะครับ ไปยอดกฐินนู่นนะฮะ จะมี ตัวเข้ามาบ่อยๆนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เปิดเสียงนกต่อนะฮะเปิดเสียงนกเป้านะครับผม ระยะ ก็เดิมๆนะครับไม่ได้ไกล ระยะ สามสิบเมตรนะครับ ยี่สิบเก้าเมตรสามสิบเมตรประมาณนี้นะฮะ ที่วัดไว้นะครับผม อ๋อตรงนี้จุดตรงนี้มันสามสิบสองเมตรครับ จากตรงนี้ไปนะสามสิบสองเมตรนะฮะ ก็ นั่งซุ่มไปเรื่อยๆนะครับก็ อาจจะมีตัวเข้าหรือไม่เข้า <laughs> ก็ลองลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ไปครับไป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  มีหลงเข้ามา ตัวหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะฮะ หลงมาจากไหน ก็เห็นมีอีกตัวหนึ่งนะครับนู่นตรงนู้นเลยนะ ตรงนู้นนะฮะ ตรงพื้นนะครับนกเขา นะนกเขานะครับ อยู่ตรงพื้นนู่นอาจจะมองไม่เห็นนะครับมองเดี๋ยว ดูในสโคปดีกว่านะฮะ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ มันอยู่ไกลนะครับผม ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเราไปส่องดีกว่านะฮะ เรียบร้อยนะ ครับผม ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ <laughs> คลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ มานั่งเฝ้าซุ่มนกก็ได้ลั่นไปสามนัดนะครับมีพลาดไป นัดหนึ่งนะฮะน่าจะโดน เฉียวๆหรือว่าโดนไม่เต็มนี่แหละเพราะว่า ตั้งกล้องไว้ที่สามสิบห้าเมตร ยิงอยู่ที่ ต่ำกว่าสามสิบห้าเมตรนะครับมัน เผื่อดอทลดดอทยังยังไม่แม่นการลดดอทนะฮะ ตัวนี้ก็ เป็นหัวระเบิดนะครับ หัวระเบิดสิบหกเกณฑ์นะครับตัวนี้ ปะทะ การปะทะของหัวระเบิดนะฮะ ก็ใครที่เคยใช้งานแล้วก็น่าจะรู้ดีนะฮะ ถ้าเทียบกับหัวโดมสิบแปดเกณฑ์นะ การปะทะนี่หนักกว่าหัวโดมแน่นอนครับผมสำหรับตัวสิบหกเกณฑ์ตัวนี้นะครับ ตัวฮาเดสนะฮะ แต่วันนี้ใส่ตลับเป็นตลับสลักมานะฮะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ตลับอลูมิเนียมขาดนะฮะขาดของของขาดอยู่นะฮะสำหรับ ตลับอลูมิเนียมก็ยังรอของอยู่นะครับ ใครที่สั่งเข้ามาก็เดี๋ยว ตลับมาผมจะรีบ ส่งให้เลยนะฮะ สำหรับใครที่สั่งเข้ามานะตอนนี้นะฮะ ก็ วันนี้ก็จัดมาสองแต้มนะครับ จัดมาสองแต้มนะ ที่เห็นกันนะฮะ ก็จัดมาสองแต้ม จุดซุ่มของเราก็ อยู่นู่นนะฮะ ฐานฐานเราก็อยู่ตรงนู้นฮะ ก็มีซุ่ม ตรงนี้นะฮะมีซุ่มตรงนี้นะครับผม ซุ่มไปต้นนี้นะฮะ ระยะก็ไม่ได้ไกลนะครับยี่สิบเมตรประมาณนี้นะครับ แล้วอีกที่หนึ่งก็เป็นยอดกฐินนะ ซุ่มจากตรงนี้ไปนะฮะซุ่มจากตรงนี้ไปนู่น นู่นเลยครับ ยอดกฐินตรงนู้นนะครับ นี่นะ ฐานซุ่มก็อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ มากับลูกหัวระเบิด ใส่ตลับสลักมาก็ได้ประมาณนี้นะฮะ จัดมาแค่สองแต้มนะครับ พลาดไปหนึ่งนัดนะฮะพลาดไปหนึ่งนัด โดนน่าจะโดนตรงไหนโดนไม่เต็มฮะ เพราะว่ายังไม่แม่นการลดดอทนะครับผม ยังไม่แม่นการลดดอทนะฮะใครที่ มีประสบการณ์เรื่องตั้งกล้อง สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรแล้วยิงใกล้ๆระยะยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรสามสิบเมตรอย่างเงี้ยลองคอมเมนต์เข้ามาให้ ได้ฟังหน่อยนะครับได้ได้รู้หน่อยนะครับว่า เราจะลดดอทประมาณไหนนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าไป จะออกล่ากับตัวไหนหรือว่าออกล่า ที่ไหนออกคลิปที่ไหนติดตามรับชมกันนะครับผม ใครที่ สั่งของเข้ามาก็รอนิดนึงนะฮะตอนนี้ยังมีคิว พอสมควรนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ